อา
หนี้สาธารณะของสหรัฐอ่ะ
อา
ทะลุ 33.4 ล้านล้านดอลลาร์
ขอคำแบบที่เป็นเข้าใจง่ายกว่านี้หน่อยอะ
120กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP ทั้งหมด
GDP ก็คือการที่ประเทศอะ
ประชาชนรายได้ประชาชาติ
ทั้งประเทศหาเงินได้เท่านี้แต่ว่าหนี้อะมันเยอะกว่าเงินที่หาได้ 120%
ใช่ 123 123%มั้งเมื่อเช้าเพิ่งลงมีมไป
อา
ทีเนี้ยหลายคนก็บอกเฮ้ยเป็นเรื่องปกติของมหาอำนาจ คือคุณลองเอาคุณลองมีหนี้120%ดูดิเอาแค่ตัวคุณคนเดียวอ่ะคุณมีรายได้10,000อย่างเงี้ยคุณมีหนี้120,000อ่ะ
<chuckles> อา
เมื่อไหร่คุณจะใช้หมด
อะฮะ
เราไม่ได้หมายความว่ามหาอำนาจมีหนี้เกินตัวไม่ได้นะมีหนี้เกินตัวได้แต่เพียงแค่ว่าสถานการณ์ตอนนี้คุณจะใช้ยังไงหมด
อืม อา
ประเด็นมันคืออยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นมันเลยเกิดช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี้ยเกิดช่วงของการที่แบบว่าคุณเคยจ่ายหนี้บัตรเครดิตไม่ทันปะแล้วแบบว่ามันกลายเป็นว่าเดือนนี้เครียดว่าจะหาเงินที่ไหนมาจ่ายแล้วต้องเครียดอย่างเงี้ยเดือน
อืม
by เดือนอ่ะ
อืม
เดือนนี้เครียดจ่ายรอดแล้วโอ้แล้วเดือนหน้าเครียดใหม่หาที่ไหนมาจ่ายตอนนี้สหรัฐเป็นอย่างนี้
อา
ประชุมสภากันทุกเดือนนะครับว่าจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายดอกเบี้ยแต่ละเดือนที่มันที่ภาครัฐอ่ะจะต้องแบกรับมีดอกเบี้ยนะคุณ
อา
33.4 ล้านล้านอ่ะ
แล้วเขา waive ดอกเบี้ยเขาเองไม่ได้เหรอเขาเป็นรัฐ
ไม่เพราะมันคือเงินกู้ของภายในของต่างประเทศของภาคเอกชนของระหว่างรัฐบาลด้วย
อ๋อ มันแบบมันโยงมั่วกันไปหมด
คำว่าเงินกู้คุณเคยกู้เงินตัวเองเหรอ
อาอาใช่
ไม่มีสหรัฐอ่ะก็คือเขามีแหละแต่เพียงแค่แบบว่าเขาอ่ะจะกู้เขากู้ไทยด้วยนะ
อืม อ้าวเหรออา
เออเขากู้เขายืมไปหมดเลยอ่ะเออเพราะฉะนั้นอ่ะไอ้เงินพวกเนี้ยมันก็คือการที่แบบว่าฉันยืมนายฮะนายก็มีดอกเบี้ยมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเออแต่ประเด็นก็คือตอนเนี้ยแค่คุณหาเงินมาจ่ายดอกเบี้ยคุณยังเหนื่อยอ่ะ
<chuckles> เออ อืม อืม อืม
แล้วเมื่อไหร่จะเคลียร์หมดเออและคำว่าดอกเบี้ยมันไม่ได้หมายความว่าจ่ายแล้วเงินต้นจะลดนะ
อา
ถ้าตราบใดที่คุณยังจ่ายไปไม่ถึงเข้าเนื้อเงินต้นนะ
อา
มันก็ทบต้นไปเรื่อยๆอันนี้ต้องให้พวกไฟแนนซ์มาอธิบายว่าแบบว่า
เออ
แค่คุณเพิ่ม แค่ไฟแนนซ์รถของคุณนะเพิ่มเงินลดแบบว่าให้คุณผ่อนนานขึ้น
สมมุติผ่อน10,000แล้วจ่ายสัก12,000เนี่ยจะผ่อนเร็วขึ้น3ปี5 ปีอะไรอย่างเงี้ยอา
เออเออเออซึ่งแค่แบบเงินนิดเดียวเท่านั้นเนี่ยมันเห็นผลระยะยาวแบบมากๆเลยนะถึงบางครั้งอาจจะซื้อรถได้ถึง2 คันเลยนะ
อืม
เออเพราะฉะนั้นคุณก็ลอง33.4 ล้านล้านอ่ะ
แต่นี่ผมเพิ่งเคยเปิดกราฟนี้นะครั้งแรกเพิ่งเห็นว่าจริงๆตั้งแต่19อันนี้กราฟมันยาวสุดแค่1966นะ
อืม โอเคก็พอแล้วแหละ
มันไม่เคยเกิน100%
อืม
นี่เกินไปแล้ว
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเลยกลายเป็นว่าสหรัฐจะจ่ายหนี้นี้ยังไง และถ้าสหรัฐไม่จ่ายหนี้นี้ก็มีอยู่สองปัญหาคือผมไม่จ่ายหนี้คุณอ่ะคุณจะทำไมผมอ่ะ
อืม
เออคุณจะทำไมผมอ่ะถ้าเป็นไทม์ไลน์นั้นตอนนี้เขาก็เลยกังวลเรื่องของการลดความน่าเชื่อถือของค่าเงินดอลลาร์
อืมอา
เป็น A มันจะมี Triple A
อา
มี A มีอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนความน่าเชื่อถือของสกุลเงินอย่างงั้นอา
ใช่ใช่ใช่ซึ่งถ้าหากเงินดอลลาร์ถูกลดเกรดลงปุ๊บ
อืม
มันก็จะเกิด เท่าที่เข้าใจคือเกิดมหกรรมการ transfer เงินอ่ะคือเขาก็จะหนีอ่ะหนี
หนีจากดอลลาร์ออกไปไปค่าเงินอื่น
ไปอย่างอื่น ซึ่งถ้าโชคดีไปทองคำ
อืม
ผมคิดว่าคนที่ลงทุนอยู่ในตลาดดอลลาร์คงไม่หนีแบกหิ้วทรัพย์สินของตัวเองไปหยวนแต่เพียงแค่ว่าผมคิดว่าเขาจะไปทองไม่ไปบิตคอยด้วย
เออ
เออไม่ไปหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเกิดการที่แบบว่าจ่ายดอกเบี้ยไม่ไหว แล้วไม่คิดจะจ่ายเนี่ยมันก็เกิดการลดความน่าเชื่อถือไอ้ลดความน่าเชื่อถือคือ
อืม
step แรก step สองคือลดความน่าเชื่อถือดอกเบี้ยก็ต้องจ่ายกลายเป็นว่าสหรัฐจะต้องจ่ายดอกเบี้ยมากกว่าเดิมจ่ายเงินคืนมากกว่าเดิมเพราะว่าค่าเงินมันเสื่อมค่าหมายความว่าต้องใช้เงินมากขึ้นในการจ่ายหนี้
อืม
ก๋วยเตี๋ยวกลายเป็นจาก30บาทเป็น50บาทหมายความว่าคุณต้องใช้เงินมากขึ้นในการแลกก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามเพราะฉะนั้นพอค่าเงินคุณเสียความน่าเชื่อถือปุ๊บมูลค่ามันก็ต้องลดลงดังนั้นคุณก็ต้องใช้เงินเพิ่มขึ้นในการที่จะมาจ่ายชดเชยมูลค่าของคุณในการจ่ายหนี้
มันก็จะเป็นเหมือนพอกหางหมู compound แบบทวีคูณไปเรื่อย
ใช่เพราะฉะนั้นทางเลือกของสหรัฐคือถ้าไม่จ่ายแล้วสหรัฐต้องทำสงครามด้วย
ๆอ่า
ถ้าไม่จ่ายแล้วปล่อยให้รถเกรดเฉยๆสหรัฐไม่ยอมผมคิดอย่างนั้นนะ
ฉะนั้นเขาพยายามหาเรื่องตีให้มันเกิดสงครามอะไรสักอย่างขึ้นมา
ก็พยายามอยู่แล้วก็ดูเหมือนจะสำเร็จแต่ยังไม่สำเร็จดี
อ่า
แต่ผมคิดว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นแหละเพราะว่า ตัวอย่างเช่นสงครามโลกครั้งที่สองสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าปุบปับแล้วก็ยิงกันตุ้ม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 มันก็จะมีความขัดแย้งเล็กๆความขัดแย้งเมืองนี้ความขัดแย้งระหว่างประเทศนี้มาก่อน
อืม อืม
พอมาเรื่อยๆปุ๊บมันก็จะลามพอลามเสร็จปุ๊บมันก็จะใหญ่ใหญ่เสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็นสงครามโลก
อืม
ถ้าเราเข้าใจเรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องของอะไรพวกนี้ที่พวกสายรัฐศาสตร์มันก็อย่างนี้แหละเข้าใจเรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องของ cycle ของมันเราจะรู้เลยว่าสงครามโลกไม่ได้จู่ๆแล้วเกิดขึ้นไม่ได้จู่ๆแล้วแบบเจ้าชายเฟอร์ดินานด์ถูกยิงโป้งคารถแล้วก็กลายเป็นสงครามเลยไม่ใช่มันจะมีความขัดแย้งก่อนหน้านั้น1
อืม
4 1 2 3 4 5มาก่อน
อืม
ซึ่งไอตอนนี้เราอยู่ที่ step 1 2 3 4 5เรายังเยอะ
เรา step ยังไม่ถึง step สุดท้ายที่ยิงปุ้งปั้งกัน
ใช่
อ่า
ยังไม่ถึงขั้นสงครามโลกแต่เราอยู่ใน cycle ของมันเรานับเวลาของมันอยู่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตัวของปัจจัยเรื่องของเงินเฟ้อและหนี้ของสหรัฐหนี้สาธารณะของสหรัฐเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นหนึ่งเรื่องของฝีแตกในเศรษฐกิจสองเรื่องของสงครามโลก
อืม อืม